สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่เส้นแบ่งความเป็นมนุษย์ Westworld ความเดิมตอนที่แล้วคือการลุกขึ้นปฏิวัติ แต่ถ้าต้องรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่ง โดโลเลสต้องมีคนที่ไว้ใจได้ หนึ่งในนั้นคือเคเลบที่เป็นมนุษย์ โดโลเลสเปิดเผยความสามารถของลีโฮโบมกับเขา ปลุกให้ลุกขึ้นมาสู้กับชะตากรรม ส่วนคนที่เหลืออย่างมาติน ชาลอต และมูซาชิ จริงๆ แล้วพวกเขาก็คือโดโลเลสที่ถูกคัดลอกขึ้นมา นอกจากเคเลบเธอไม่เหลือคนให้ไว้ใจแล้วจริงๆ แต่หลังจากนี้ต่างหากที่การปฏิวัติจะเริ่มเดือดขึ้น กำลังมองหาแอปสตรีมมิ่งเจ้าดังอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำให้ลองนี่ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาใหม่เริ่มต้นที่ 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่อง รับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย ใช้ได้กับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะ เรามีกิจกรรมให้ลุ้นกันแบบจัดหนัก แจกจริง 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจเชิญกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา NF Theater เปิดเรื่องด้วยคำบอกเล่าของแองเกลอนเซอร์ลักผู้ที่ควบคุมลีโฮโบม สมัยเด็กเขากับพี่ชายโตมาที่ปารีส แต่แล้วเมืองนั้นก็โดนนิวเคลียร์ลบหายไป ประวัติและข้อมูลของเซอร์ลักก็เช่นกัน เขาไม่เหลืออะไรเลย นอกจากพี่ชายเพียงคนเดียว ทั้งสองออกเดินทางจนมาถึงเมืองเล็กๆ ใช้ชีวิตเติบโตจนเป็นหนุ่ม สิ่งที่สองพี่น้องได้เรียนรู้จากนิวเคลียร์ก็คือ มนุษย์กำลังจะสูญพันธุ์ เราจำเป็นต้องมีพระเจ้า เพื่อที่จะกอบกู้พวกเราไว้ เพื่อกอบกู้โลกจากเงื้อมือมนุษย์ เพื่อจัดระเบียบความวุ่นวาย ดังนั้นจุดประสงค์จากนี้ของสองพี่น้องคือการสร้างพระเจ้า เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อครับ ในปัจจุบันเซอร์ลักเดินทางมาพบกับนักการเมืองประเทศหนึ่ง เพื่อที่จะเตือนเขาเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ มีกลุ่มคนกำลังทำอะไรบางอย่าง และเซอร์ลักอยากจะให้เขารีบจัดการ แต่มากดดันกันถึงที่แบบนี้มันไม่น่ารัก เขาไม่พอใจจัด แต่ท่านประธานาธิบดีไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่อรองได้ ผลการเลือกตั้งในปีหน้า ค่าเงินในประเทศจะลดลงอย่างไร้คำอธิบาย ความไม่สงบทางตอนเหนือจะรุนแรงขึ้น และก่อนกำหนดหลายปี คุณและครอบครัว ในกลางดึกจะมีคนลากตัวพวกคุณไป คิดว่าเป็นหมอนั่นนะ คนที่หนวดดกๆหน่อย นี่คือพลังของคนที่สามารถกำหนดอนาคตได้ กลับมาที่เรื่องเล่าของเซอร์ลัก กลายเป็นว่าการสร้างพระเจ้ามันไม่ง่ายเลย พวกเขาต้องการข้อมูลที่มากกว่าอะไรทั้งหมด นั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องมีเดมซีพ่อของเหลี่ยม ประธานบริษัทอินไซต์ในตอนนั้น เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาก่อนที่จะมีกฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว และบริษัทอินไซต์ก็มีข้อมูลทั้งหมดบนโลก ซึ่งปัญหามันก็พอมีอยู่บ้าง หลังจากที่เดมซีลงทุนไปหลายปี เขาก็เริ่มเบื่อกับการรอ หมดเงินไปมหาศาลพอๆกับค่าไถ่ตัวประธานาธิบดี แถมข้อมูลทั้งหมดของอินไซต์ก็ให้ไปแล้ว และพอล้มเหลวหลายครั้งเข้า เดมซีก็เริ่มงอแง ด่าว่ามันเป็นแค่เศษเหล็กโง่ๆ ส่วนเลียมในตอนนั้นยังเป็นแค่หนุ่มน้อยอยู่เลย แต่ทว่าเป็นเดมซีเองที่ไม่เข้าใจ พี่ชายของเซอร์ลักทำสำเร็จ เขาได้สร้างพระเจ้าขึ้นมา ไม่ใช่แค่เรื่องในต่างประเทศที่เซอร์ลักได้ข่าว ตอนนี้มีเรื่องที่ใหญ่กว่าให้เขากังวล โดโลเลสได้ตัวเหลี่ยม เขาสั่งให้ใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อพาตัวหมอนั่นกลับมาให้ได้ พูดถึงก็มาหากันหน่อยเลียมอยู่กับโดโลเลสและเคเลบ เขางงนิดหน่อยครับว่าที่จริงแล้วโดโลเลสเป็นใครกันแน่ ต้องการอะไร แล้วเคเลบมาเกี่ยวอะไรด้วย ซึ่งเธอก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ล้วงแว่นออกมาจากกระเป๋าเหลี่ยม ผมขอเรียกว่าแว่นทำนายอนาคตเลยแล้วกันครับ เข้าใจง่ายดี เจ้านี่จะทำงานผ่านรีโฮโบม ปกติแล้วมันจะมองเห็นอนาคตของคนคนนั้น แต่ไม่ใช่กับโดโลเลส เธอไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกมนุษย์ ไม่มีข้อมูลรีโฮโบมก็เลยทำนายไม่ได้ ใช่ เธอคือความว่างเปล่า คนที่จะเขียนอนาคตด้วยตัวเอง ประเด็นมันอยู่ที่เคเลบครับ เหลี่ยมเสี้ยมไปยับ เคยถามตัวเองไหมว่าเธอหลอกใช้นายอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณปล่อยผม ผมจะรับรองว่าคุณจะได้รับการดูแล ซึ่งนั่นทำเอาเคเลบโคตรเดือด นานกว่าครึ่งชีวิตเขาถูกลิขิตให้เป็นไอ้ขี้แพ้ แต่ทำไมไม่ลองใหม่ ตอนนี้ไอ้แว่นนั่นมันบอกอะไรนายบ้าง บอกฉันสิว่าฉันเอาปืนกรอกปากตัวเองที่ชายหาดแบบนั้นใช่ไหม สิ่งที่เลียมเห็นเขาไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เลย เลียมรู้สึกหวาดกลัวอนาคตที่กำลังเกิดขึ้น ถามย้ำว่าคุณเป็นใครกัน เขาไม่อยากให้ตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นก็เลยต้องเสี่ยงเอาชีวิตรอด เล่นเอายาผิดกฎหมายปักคอเคเลบก่อนจะวิ่งหนีไป เหลี่ยมวิ่งไปไม่ได้ไกลหรอกครับ ยังไงเขาก็หนีโดโลเลสไม่พ้น ปัญหามันอยู่ที่เคเลบนี่ ยาตัวที่เลียมฉีดให้มาเรียกว่าชอน ของเด็ดจากโลกอนาคต step แรกของการออกฤทธิ์ผู้ใช้จะมองเห็นทุกอย่างช้าไปหมด เป็นสีขาวดำ แถมให้อีกอย่างคือหลอน เห็นใครไม่ได้แล้วแวงไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นโดโลเลสก็ยังเดินหน้าต่อ เธอเรียกมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง หยิบของที่จำเป็นและติดตั้งบางอย่างไว้กับมอเตอร์ไซค์ จากนั้นก็เลือกเดินทางต่อด้วยรถสาธารณะ ตลอดขั้นตอนนี้มีรถสองสามคันขับตามพวกเขามาสักพักแล้วครับ แต่อันนี้เคเลบไม่ได้หลอนไปเอง พวกนั้นเป็นคนของเซอร์ลัก และพวกเขาไม่สนว่ากระสุนจะพลาดไปโดนตัวเลียมหรือเปล่า เล่นยิงใส่แบบไม่ยั้งเลย ตลอดเหตุการณ์นี้โดโลเลสดูใจเย็นผิดปกติ ผิดกับเคเลบที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด ในเมื่อไม่เหลือทางเลือกโดโลเลสก็เลยต้องใช้ของที่เพิ่งหยิบมา จับใส่กระสุนแบบพิเศษ เปิดหลังคาและให้เคเลบยิงแบบหลอนๆ ผลที่ออกมาคือไม่โดนครับ แต่โดโลเลสก็มีเหตุผลของตัวเองอยู่ ที่ต้องให้เคเลบยิง เพราะเธอมีหน้าที่เปิดระบบ homing กระสุนนัดนั้นบินเลยไป และวนกลับมาสอยคนของเซอร์ลักจากทางด้านหลัง ปัญหาก็คือมีรถคันหนึงหลบระเบิดได้ โดโลเลสก็เลยสั่งเร่งความเร็วเต็มที่ แล้วค่อยหาสถานที่จอดเหมาะๆจำรถมอเตอร์ไซค์ที่เธอเรียกมาได้ไหมครับ มันมีไว้เพื่อการนี้แหละ ส่วนบางอย่างที่เธอติดไว้กับมอเตอร์ไซค์ก็คือระเบิด คำนวณมาทุกอย่างแล้วจริงๆ แทนที่จะจบแค่นี้ แต่คนของเซอร์ลักยังคงมาเติมเรื่อยๆ จะเรียกว่าหลงใหลก็ได้ครับ เพราะในสมัยที่เคเลบยังประจำการอยู่ในกองทัพ เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ช่างเรื่องนั้นก่อน เคเลบควรดึงสติและช่วยโดโลเลสรับมือกับพวกนั้น จุดเปลี่ยนสำคัญหนีไม่พ้นเพื่อนเก่าของเคเลบ ช่วงที่โดโลเลสกำลังเข้าตาจน พวกเขาก็โผล่มาแบบดื้อๆ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกครับ พวกเขาเพิ่งได้รับงานเสริมมา ช่วยเหลือและลักพาตัวบุคคลสำคัญ แผนของโดโลเลสไม่ได้มีแค่ลักพาตัวเฉยๆ เธอเค้นเอารหัสล็อกอินรีโฮโบมและส่งต่อให้กับมาติน แถมคำสั่งสำคัญให้อีกอย่างปกป้องเพื่อนเราก่อนเสมอ ทั้งสองตรงดิ่งเข้ามาในบริษัทอินไซต์สั่งให้พนักงานที่คอยดูแลรีโฮโบมไปเข้าห้องน้ำที่เหลือเดี๋ยวจัดการเอง พอทางสะดวกมาตินก็ใช้รหัสของเลียมล็อกอิน หากใครจำได้เมื่อตอนต้นของซีซั่นคนที่สามารถควบคุมรีโฮโบมได้มีแค่เซอร์ลักแต่ไม่ใช่ว่าเลียมจะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลย และนี่ถือเป็นครั้งแรกที่เบอร์นาร์ดได้เห็น คนทั่วไปเรียกมันว่ารีโฮโบม แต่มาตินเรียกมันว่าพระเจ้าของพวกมนุษย์ หนึ่งในส่วนสำคัญคือการขโมยข้อมูลส่วนตัวของเซอร์ลัก จากนั้นก็ส่งกลับมายังโดโลเลส และอาการช่วงสุดท้ายชอนจะทำให้ผู้ใช้ไวต่อแสง มองเห็นอะไรวูบวาบไปหมด ส่วนความหลอนยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ช่างอาการของเคเลบก่อนมาฟังเรื่องเล่ากันต่อดีกว่า เซอร์ลักกับพี่ชายสร้างระบบที่ใช้งานได้จริงขึ้นมา เดมซีอยากได้อะไรที่เป็นหลักฐาน พวกเขาก็เลยเริ่มจากอะไรง่ายๆ ตัวเลขตลาดหุ้น แค่คุณมองเห็นราคาหุ้นล่วงหน้าเพียง 10 นาที แค่นี้ก็รวยยับ แต่มันจะไปพออะไร รีโฮโบมสามารถกำหนดราคาหุ้นในอนาคตเองได้ อยากได้แบบไหนขอให้บอก สองพี่น้องเอาเงินลงทุนให้ระบบจัดการซื้อขายหุ้น มันทำกำไรได้มากกว่าใครหน้าไหน รวยชนิดที่ว่าให้เพื่อนช่วยใช้ก็ยังเหลือ เดมซีไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเขากำลังทำอะไร เขาเห็นแค่เงินในกระเป๋า แต่สองพี่น้องเห็นหนทางสู่การสร้างโลกใหม่ พวกเขาวางกลยุทธ์ให้มนุษยชาติทั้งปวง เมื่อมาถึงตอนนี้มันถูกกำหนดล่วงหน้าขึ้นหลายปี เพื่อที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะมาบรรจบกัน วงกลมหน้าตาแปลกๆที่เราเห็นประจำก็แทนที่การซ้อนกันของพระอาทิตย์กับดวงจันทร์นั่นแหละครับ แผนการทุกอย่างไปได้สวยจนถึงวันที่มันล้มเหลว เดมซีโลภมากเกินไป หาประโยชน์ใส่ตัวเองไม่หยุด สองพี่น้องก็เลยตัดขาดเขาออกจากระบบ แต่ยังมีปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ทุกแผนการที่วางไว้พังหมด โลกยุ่งเหยิง มีคนที่มีข้อมูลผิดปกติ ผู้ปลุกปั่น คนที่รีโฮโบมไม่สามารถคาดเดาหรือควบคุมได้ และเซอร์ลักก็ตระหนักได้ว่าพี่ชายของเขาคือหนึ่งในพวกนั้น เขาไม่สามารถอยู่ในโลกนี้ต่อไปได้ โลกไม่เหมาะกับเขา จุดนี้แหละที่ทำให้เซอร์ลักคลั่งรีโฮโบมแบบสุดจัด กลับมาที่แผนของโดโลเลส ขั้นที่2ของเธอเป็นอะไรที่เหนือคาด เช่นการปล่อยอนาคตออกมาในรูปแบบของคำทำนาย ข้อมูลเฉพาะตัวของแต่ละคนจะถูกส่งเข้ามือถือและอุปกรณ์ต่างๆ แตกต่างกันไป แต่ใจความสำคัญคือปลุกให้มนุษยชาติขึ้นมาต่อต้าน ถ้าเป็นคุณจะยอมหรือเปล่า หากต้องเจอเรื่องเลวร้ายในเวลาอันใกล้ ใช่ คุณจะทำทุกทางเพื่อไม่ให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น หรือไม่ก็ถอดใจจนอยากจบชีวิตของตัวเอง เช่นน้องชายของเพื่อนเคเลบ แผนกำหนดคือตายอนาถภายใน 5-8 ปี หลายคนจะมองคุณเป็นคนเลว พึ่งพาไม่ได้ ไร้สติ ไม่แนะนำให้แต่งงาน ไม่สามารถมีบุตรได้เพราะกรรมพันธุ์ คำทำนายของลูกสาว เธอจะกรีดข้อมือภายใน 5-8 ปี การที่เหล่ามนุษย์ได้เห็นอนาคตของตัวเองมันคือหายนะครั้งยิ่งใหญ่ บางคนมีความสุขสมหวัง แต่ในจำนวนไม่น้อย พวกเขากลับอดอาลัยตายอยากจนต้องลุกขึ้นมาต่อต้าน เบอร์นาร์ดเข้าใจแล้วว่าโดโลเรสต้องการปลดปล่อยทุกคนออกจากวังวนที่ถูกกำหนด มันร้ายแรงกว่าอาวุธใดๆ มีจังหวะหนึ่งครับที่เคเลบเหม่อลอยเกินไปหน่อย คนของเซอร์ลักบุกมายิงพวกเขาถึงที่ แต่โชคดีที่โดโลเรสเอาตัวมาบังกระสุนไว้ ก่อนจะยิงสองคนนั้นร่วงคาที่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าร่างกายของโดโลเรสนั้นไม่ใช่มนุษย์ มันยังไม่ถึงเวลาที่ควรบอก ส่วนเคเลบก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม หลังจากที่คำทำนายถูกปล่อย ลีโฮโบมก็ไม่สามารถคาดการณ์ทุกอย่างได้แม่นยำเหมือนแต่ก่อน ลักษณะวงแหวนสีดำค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนดวงจันทร์ที่ค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากพระอาทิตย์ ความสงบสุขที่เซอร์ลักกับพี่ชายช่วยกันสร้างนั้นบอบบางมาก พวกเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี วันหนึ่งมันจะพังทลายหากพวกเขาทำอะไรผิดพลาด ตอนนั้นเป็นเวลากว่า 10 ปีที่เดมซีมีแต่ความสุข ทุกคนยกย่องเขาจนได้ชื่อว่าผู้ที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้เลยว่าระบบกำลังทำอะไรบ้าง แต่สักวันหนึ่งเขาจะมีความอยากรู้ เดมซีบุกมาที่โกดังของเซอร์ลัก ที่นี่เขาจะได้เห็นมนุษย์หลายคนถูกขังไว้ในห้องสี่เหลี่ยม ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก จุดนี้ผมสรุปแบบรวบรัดเลยครับ เซอร์ลักแค่อยากทำให้โลกนี้น่าอยู่ แต่วิธีของเขามาสุดโต่งไปหน่อย เล่นกำหนดชะตาชีวิตทุกคนให้ออกมาดี คนไหนทำให้ดีไม่ได้ก็กดให้จมดิน ตัวอย่างเช่นชีวิตของเคเลบ เขาไม่ได้สมัครเป็นทหาร แต่ถูกลีโฮโบมกำหนดให้เป็น สร้างสถานการณ์ให้เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา กลับมาใช้ชีวิตแบบซึมเศร้า จากนั้นก็จบชีวิตตัวเอง แม้กระทั่งพี่ชายของเขาเองก็ยังไม่รอด เซอร์ลักหลงใหลลีโฮโบมหลงใหลในความสมบูรณ์แบบมากเกิน ข้ามฟากมาที่สถานการณ์ฝั่งมาติน หลังปล่อยคำทำนายออกไปแล้ว เซอร์ลักจะส่งคนมาที่นี่ และเขาก็อยากให้เบอร์นาร์ดได้เห็นอะไรนิดหน่อย มันเป็นศูนย์กักกันคล้ายโรงพยาบาล ที่ที่เซอร์ลักขังคนที่ไม่จำเป็นต่อโลกไว้ เรื่องนี้ต้องพักไว้ก่อนครับ สตัฟโผล่มาที่นี่พอดี และพอสถานการณ์เป็น2ต่อ1มาตินก็รับมือได้ไม่นาน เบอร์นาร์ดกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่จริงๆ แล้วโดโลเลสไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับเบอร์นาร์ดตั้งแต่แรก เธอจงใจทำให้เห็นว่าการปลดปล่อยมนุษยชาติออกจากชะตากรรมมันดียังไง แต่มาตินไม่ค่อยมีเวลาปรับความเข้าใจมากนัก เขาเห็นคนของเซอร์ลักเข้ามาในอาคารก็เลยอาสาซื้อเวลาให้สองคนนี้หนีไป และบทบาทของมาตินใกล้จะจบลงแล้ว ทันทีที่คนของเซอร์ลักมาถึง พวกเขาก็เรียกมาตินเข้าไปคุยแบบส่วนตัว ส่วนใหญ่จะคุยกับเซอร์ลักต้องผ่านภาพโฮโลแกรม มาตินเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ภักดีเสมอมา แต่จากเหตุการณ์ที่คำทำนายรั่วออกไป เซอร์ลักก็เลยอยากให้เขาอธิบายเรื่องราวทั้งหมด มาตินตอบไว้แค่ว่าขอเวลาตรวจสอบนิดหน่อย ซึ่งเราก็ต่างรู้กันดีว่าเซอร์ลักต้องการคนรับผิดชอบ มาตินแค่ซื้อเวลาให้สตัฟกับเบอร์นาร์ดออกไปไกลที่สุด และค่อยกดระเบิดที่อยู่ในห้องทำงาน อย่างที่เขาบอกหน้าที่มาตินจบลงแค่นี้ กลับมาที่กลุ่มของโดโลเลส เป้าหมายต่อไปคือไปให้ถึงสนามบิน มือปืนสองคนกับเลียมไม่จำเป็นแล้วจะเอายังไงก็ได้ เหมือนจะจบไม่ค่อยสวยครับ เลียมเบื่อเต็มทีแล้วกับการโดนลากไปลากมา แถมชีวิตของเขาก็ยังพังพอๆกับพวกไร้ประโยชน์ ลีโฮโบมพูดถูกตลอด พวกแกมันไร้ค่า คือตัวถ่วงระบบ รู้ไหมเราจะก้าวหน้าแค่ไหนหากไม่มีพวกแก เรียบร้อยครับ พี่ๆเขาทนไม่ไหว ยิงเลียมไปซะให้จบๆ เคเลบที่อยู่ใกล้สุดเขาพยายามช่วยเหลือเต็มที่ และภาพในอดีตก็ซ้อนขึ้นมาอีกครั้ง ตอนที่เพื่อนต้องตายต่อหน้าต่อตา เคเลบไม่อยากให้เกิดแบบนั้นซ้ำสอง แต่เขาช่วยอะไรไม่ได้ และก่อนตายมาตินพยายามบอกสิ่งที่เขาเห็นในอนาคตของเคเลบ คุณเป็นคนทำ คุณทำ แค่นี้แหละครับ ทิ้งไว้ให้สงสัยกันเล่นๆ ตั้งแต่ที่เซอร์ลักหลงใหลในรีโฮโบมก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ แน่นอนว่าคนที่คอยสนับสนุนตั้งแต่ต้นอย่างเดมซีก็เช่นกัน เซอร์ลักมองเดมซีเป็นตัวปัญหา เขาก็เลยกำหนดให้เครื่องบินส่วนตัวของเดมซีมาตกในทะเลทราย จากนั้นเขาก็พาเดมซีมาในจุดที่เครื่องบินตก จับหัวฟาดกับซากแล้วจัดฉากไว้แบบเนียนๆ เซอร์ลักมักจะใช้คำว่าโลกสงบสุขเป็นข้ออ้าง เพื่อที่เขาจะได้เป็นพระเจ้าในโลกที่สมบูรณ์แบบ และเรื่องเล่าทั้งหมดของเซอร์ลักมันมาจากข้อมูลส่วนตัวที่โดโลเรสขโมยมานั่นแหละครับ เพียงแค่นี้เธอก็เข้าใจตัวตนของเซอร์ลักมากขึ้น ต่อเนื่องกันในตอนที่ 6 เปิดเรื่องกันที่เมฟ หลังจากที่เซอร์ลักเก็บกู้เธอกลับมาได้ เขาก็จับเธอยัดกลับเข้ามาในโลกเสมือนจริง ในยุคสงครามโลก ตอนนั้นเมฟเดือดจัดเลยครับ เธอก็เลยหาอะไรทำแก้เซ็ง เช่นออกมาซัดกับเหล่าทหาร มือเปล่าเลียงหน้ากันเข้ามาเลย ยังไงซะเธอก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว ทั้งฝั่งชายชุดดำอย่างที่รู้กันครับ เขาติดอยู่ในโรงพยาบาลบ้า เพราะความเหลี่ยมของโดโลเลส แต่พอตั้งหลักได้เขาก็เริ่มเหมือนเดิมมากขึ้น แถมโรงพยาบาลนี้ไม่ได้มีแค่ชายชุดดำคนเดียว เขาถูกส่งเข้ากลุ่มบำบัด แลกเปลี่ยนประสบการณ์แบ่งปันความเห็น ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาเริ่มกลับมาดูเหมือนชายชุดดำมากขึ้น คนที่เต็มไปด้วยแง่คิดด้านลบ มนุษย์เป็นแค่ก้อนโคลนที่ลอยไปลอยมาไร้ประโยชน์ ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริง เขาคงถอดใจจากเราไปนานแล้ว เขามอบสวรรค์ให้กับเรา แล้วเราก็ใช้จนไม่เหลือ ที่ไหนมีพลังงานเราก็ขุดขึ้นมาผลาญ เราบริโภคและขับถ่ายออกมาเพื่อทำลายเขา และก็อย่างที่เห็น เมื่อทุกอย่างถูกใช้จนเกลี้ยง เราจะกลับมาถามตัวเองว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราก็แค่หนอนที่กัดกินซากศพ ไม่ได้มีแค่นี้หรอกครับ แต่ด้วยแนวคิดที่เถื่อนจัดทำเอาเพื่อนร่วมวงถึงกับร้องเลย ส่วนพฤติกรรมสุดโต่งก็ทำเอาหมอปวดหัวได้ไม่แพ้กัน เธอเรียกชายชุดดำมาปรับความเข้าใจแบบส่วนตัว รายละเอียดเล็กน้อย ชายชุดดำเคยโดนโดโลเลสวางงาน ปืนลั่นใส่มือตัวเอง นิ้วเขาก็เลยหายไป เอาล่ะเข้าประเด็น คุณหมอพยายามเตือนสติให้ชายชุดดำคิดถึงเรื่องของเอมิลี่ทำให้เขารู้สึกผิด เธอตายแต่คุณกลับรอดมาได้ ปัญหาก็คือชายชุดดำในตอนนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้น เขาแค่อยากออกไปให้พ้นจากโรงพยาบาล กลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งโลกเริ่มเข้าสู่ความโกลาหลเนื่องจากคำทำนายของบริษัทอินไซต์ส่วนเรื่องครอบครัวของชาร์ลอตอันนี้ผมข้ามไปพอสมควรครับ ก็เลยขอสรุปทีเดียว ชาร์ลอตตัวจริงไม่ค่อยสนใจลูกกับสามี เธอเอาแต่ยุ่งอยู่กับงาน โดโลเรสที่ใช้ชีวิตอยู่ในร่างชาร์ลอตสักพัก เธอเริ่มซึมซับและเกิดความคิดที่จะช่วยครอบครัวนี้ให้กลับมามีความสุข มีเวลาให้มากขึ้นดูแลพวกเขาให้ดี แต่ชาร์ลอตยังมีปัญหาที่ใหญ่กว่า ก็คือการโน้มน้าวเหล่าผู้บริหาร ไม่ให้ขายหุ้นเดลอสให้กับเซอร์ลัก การประชุมจะเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมง ซึ่งนี่แหละปัญหาใหญ่ คนของเซอร์ลักเข่นฆ่าเหล่าผู้ถือหุ้นเอาไปซ่อนไว้แบบเนียนๆ เพียงแค่นี้ก็หมดปัญหากวนใจ ชาร์ลอตตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับโดโลเรส เธอไม่อาจหยุดยั้งการขายหุ้นได้ ไม่ช้าก็เร็วเดลอสจะเป็นของเซอร์ลัก ในเมื่อเรื่องมาถึงจุดนี้ก็เอาเท่าที่เอาได้ โดโลเรสฝากให้ชาร์ลอตไปขโมยข้อมูลการสร้าง host มาจากเดลอส ก่อนที่เซอร์ลักจะทำลายมัน ว่ากันตามตรงมันเสี่ยงมาก หากชาร์ลอตโดนจับได้เธอไม่มีโอกาสรอดเลย แต่ก็นั่นแหละครับ วิธีสร้าง host เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อโดโลเรสมากที่สุด หากไม่มีมันเผ่าพันธุ์ก็จะสูญสิ้น ฝั่งชายชุดดำบอกเลยว่าซวย เขาไม่ผ่านการประเมินสภาพจิต หมอก็เลยต้องส่งเข้าไปรับการรักษาแบบพิเศษ ขั้นตอนนี้เรียกว่าการบำบัดแบบ AR ถึงมันจะเหมือนจริงมาก แต่สัญญาว่าจะปลอดภัย ในขั้นแรกพวกเขาเอาแว่นให้ชายชุดดำใส่ จากนั้นก็เริ่มจำลองสถานการณ์สมจริง พ่อหนุ่มคนนี้ก็คือชายชุดดำในสมัยเด็ก เขาเดินมาปลดสายรัด และพาเข้าไปในความทรงจำเมื่อครั้งอดีต ครอบครัวของชายชุดดำเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากซ้ำหลายพ่อแม่ของเขาก็ยังมีเรื่องให้ทะเลาะกันได้ทุกวัน แต่เดี๋ยวค่อยมาต่อกันครับ กลับมาที่ชาร์ลอตเธอมายังบริษัทเดลอสเพื่อต้อนรับประธานคนใหม่ ย้ำจุดยืนกันอีกรอบ ไม่มีใครรู้ว่าชาร์ลอตเป็นตัวปลอม แถมเซอร์ลักก็ยังเชื่อว่าชาร์ลอตยังคงทำงานให้เขาอยู่ วันแรกที่เซอร์ลักเป็นเจ้าของบริษัท เขาก็ได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สั่งปิดตายที่นี่ พร้อมกับพาใครบางคนเข้ามา เหตุการณ์นี้จะเชื่อมโยงกับเมฟครับ หลังได้ยืดเส้นสายระบายอารมณ์หลีที่อยู่ในโลกเสมือนจริงก็ชวนเธอเข้ามานั่งดื่มแก้เซ็ง ในตอนนั้นเมฟเริ่มเห็นความผิดปกติ เธอรู้สึกได้ว่าโลกนี้กำลังถูกเคลื่อนย้าย อีกไม่นานเธอจะได้พบกับเพื่อนเก่า ผมบอกไว้เลยครับ เซอร์ลักเป็นคนย้ายเธอมา เหมือนว่าเซอร์ลักจะได้เห็นบางอย่างในอนาคต เขาไม่อยากให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น ก็เลยสั่งให้โอนย้ายข้อมูลทั้งหมดไปที่ดาวเทียมของตัวเอง เสร็จแล้วก็เผาทำลายที่นี่ไม่ให้เหลือ ยังมีอีกเรื่องที่เซอร์ลักไปรู้มา โดโลเลสคัดลอกตัวเองแล้วยัดลงไปในร่างของคนอื่น ถ้าให้เดาที่นี่ต้องมีอยู่สักร่าง เซอร์ลักสั่งตรวจสอบพนักงานทุกคน ความผิดปกติ หน่วยความจำ ความเบี่ยงเบนแม้แต่เพียงนิดเดียว อย่าให้ใครออกไปจากที่นี่ได้จนกว่าจะเสร็จ นั่นยิ่งบีบให้ชาร์ลอตแทบจะไม่เหลือเวลาเลย เธออาศัยจังหวะที่เหล่าพนักงานถูกเรียกตรงดิ่งมายังห้องควบคุม ขั้นตอนนี้ต้องตรวจสอบใบหน้านิดหน่อย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เปิดระบบได้แล้ว ชาลอตก็เริ่มคัดลอกวิธีการสร้างหุ่น แต่ดันมีผู้ถือหุ้นคนอื่นเข้ามาเห็นพอดี เขาเริ่มสงสัยในตัวชาลอตเธอก็เลยอ้างไปว่ากำลังสำรองข้อมูลอยู่ เมื่อเซอร์ลักคิดได้เขาจะขอบคุณเรา แน่นอนว่ามันไม่เนียนก็เลยต้องออกแรงกันหน่อย เดินเข้ามาหักคอทิ้ง แล้วก็เก็บวิธีการสร้างหุ่นออกไปได้แบบชิวๆ ไม่ใช่แค่เมฟที่โดนเซอร์ลักย้ายหน่วยควบคุมมาไว้ที่เดลอส เขาเอาเฮกเตอร์มาด้วยครับ เหตุผลก็ง่ายๆ เมฟคนเดียวหยุดโดโลเลสไม่ได้ เขาก็เลยหาคนที่พร้อมช่วยเมฟ บวกกับที่เดลอสสามารถสร้างร่างกาย host ได้ พวกเขาทั้งสองจะได้กลับเข้าสู่เกมในไม่ช้า และในส่วนของชาลอตหลังจากที่ขโมยข้อมูลเสร็จแล้ว เธอก็ส่งมันไปให้โดโลเลส แต่ระหว่างนั้นเธอก็พบความผิดปกติในสายการผลิต มี host 4ตัวกำลังถูกสร้าง หนึ่งในนั้นคือเมฟ คืบหน้าไปแล้ว 73%อีกอันเป็นของมาตินที่ระเบิดตัวเองไป หน่วยควบคุมของเขายังไม่ถูกทำลาย อันนี้ผมขอย้ำไว้ก่อนนะครับ หน่วยควบคุมที่เคยอยู่ในหัวมาตินก็คือโดโลเลส พวกนั้นกำลังสร้างเธอขึ้นมาใหม่ ทีนี้คุณนึกภาพตาม หน่วยควบคุม 4 อันที่อยู่ในเดลอส มีเมฟ เฮกเตอร์ ลี และโดโลเลสเวอร์ชันคัดลอก มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทั้ง 4 คนได้มาเจอกันในโลกเสมือนจริง นี่คือวิธีของเซอร์ลัก เพื่อที่เมฟจะได้หาหนทางในการหยุดโดโลเลส ในขั้นแรกเมฟเริ่มจากอะไรง่ายๆ เช่นการโน้มน้าวโดโลเลส เธอถือกุญแจสู่ความประเสริฐ อารยธรรมของมวลมนุษย์อยู่ในหัวเธอ มันไม่ถูกต้องที่จะให้คนคนเดียวครอบครอง ไม่ได้ผลอยู่แล้วครับ แถมยังโดนตอกกลับเรื่องที่สนแต่ลูกตัวเอง เธอปลอดภัยแล้วแต่เราไม่ พวกมนุษย์กำลังหาหนทางทำลายเราให้ได้มากที่สุด กลับกันคุณไม่สนอะไรเลย และคนที่ต้องเจ็บปวดที่สุดคือคนใกล้ตัวคุณ ลองถามเฮกเตอร์ดูก็ได้ว่าเขาตายเพื่อคุณกี่ครั้งแล้ว ส่วนลีเขาตายแค่ครั้งเดียว กลับมาที่ชาลอตหลังเสร็จสิ้นงานหลักงานต่อไปคือหาทางหนีจากเดลอส แต่มันไม่ง่าย ผู้ถือหุ้นคนอื่นๆ เรียกเธอเข้าไปคุยเรื่องสำคัญ ก็เรื่องความไว้วางใจที่มีต่อเซอร์ลักนั่นแหละครับ แต่ใครจะสน แถมในตอนนี้เขายังหาโดโลเลสเจอแล้ว ใช่ไหมชาลอตหรือจะให้เรียกโดโลเลสดีล่ะ เซอร์ลักชื่นชมเลยว่าเธอเล่นได้เนียนมาก แต่รู้อะไรไหม ชาลอตตัวจริงไม่มีทางเจียดเวลาเป็นห่วงลูกตัวเองหรอก ในเมื่อความแตกแล้วก็ไม่มีอะไรต้องปิดบัง ในกระเป๋าของชาลอตมีแคปซูลหน้าตาแปลกๆ ทันทีที่สั่งเปิดแก๊สที่อยู่ในนั้นก็กระจายไปทั่วห้อง แต่มันไม่มีผลกับเซอร์ลักนั่นเพราะร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากนี้จะเป็นซีนหลบหนีเอาตัวรอด หญิงกาสองคนหน้าห้องวิ่งไปขึ้นลิฟต์ ข่าวที่ชาลอตเป็นตัวปลอมถูกแพร่กระจายออกไปในวงกว้าง ไม่ง่ายเลยที่เธอจะหลบหนีไปอย่างไร้รอยบาดแผล แต่ถึงจะยากแค่ไหนชาลอตก็ไม่ลืมเก็บรายละเอียด เธอเข้ามาในสายการผลิต มองหาหน่วยควบคุมของแต่ละคน อันนี้ของโดโลเลสที่เคยอยู่ในหัวมาติน แต่ที่ชาลอตสนใจจริง ๆ เป็นของคนอื่น ระหว่างที่โลกภายนอกกำลังวุ่นวายโลกเสมือนจริงก็ตึงเครียดไม่แพ้กัน เมฟพยายามทุกทางเพื่อเปลี่ยนใจโดโลเลสแต่ทุกครั้งเธอก็โดนคำว่าเผ่าพันธุ์สวนกลับมาเสมอ และในศึกครั้งนี้โดโลเลสจำเป็นต้องมีพันธมิตรหากเธอเป็นเมฟเธอจะไม่ยอมให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น คำว่าพันธมิตรมันไปสะกิดใจเมฟนิดหน่อยเธอมองผ่านกล้องวงจรปิดไปเห็นชาลอตเธออยู่ใกล้หน่วยควบคุมทั้งๆที่ควรจะหนีไป ที่เป็นแบบนั้นเพราะโดโลเลสไม่ต้องการให้เมฟเข้ามาขวางทางชาลอตหยิบหน่วยควบคุมของเฮกเตอร์ออกมาต่อให้เมฟจะขอร้องอ้อนวอนแค่ไหนโดโลเลสก็ไม่มีทางหยุดตัวเธอในร่างของชาลอตทำลายเฮกเตอร์ทิ้งเพียงแค่นี้เมฟก็จะเหลือตัวคนเดียว เธอโกรธแค้นโดโลเลสจัดเลยกะจะใส่กันในโลกเสมือนจริงแต่ในตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาชาลอตเดินมาหยิบหน่วยควบคุมของโดโลเลสพาเธอหนีความแค้นออกไปได้แบบชิวๆแต่คนที่ไม่ชิวเป็นชาลอตออกมาจากห้องได้ไม่ไกลเธอก็โดนหน่วยรักษาความปลอดภัยล้อมทั่วทิศทาง ว่ากันตามตรงตอนนั้นชาลอตไม่มีทางสู้เลยครับแต่เธอยังเหลือไพ่เด็ดแค่สั่งการผ่านโทรศัพท์หุ่นของเดลอสก็ทะลุกำแพงมาช่วยแบบหล่อๆโดยความห่างชั้นด้านเทคโนโลยีไม่ว่าหน่วยรักษาความปลอดภัยจะลุมยิงแค่ไหนก็เอาหุ่นตัวเดียวไม่ลง รู้สึกตัวอีกทีชายชุดดำก็ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลหมอเดินมาตามเขาให้ไปเข้าร่วมกลุ่มบำบัดติดอยู่ตรงที่ว่าคนที่มาเข้าร่วมบำบัดวันนี้ก็คือตัวเขาในหลายช่วงเวลาตอนที่เป็นประธานบริษัทเดลอสตอนก่อนเข้าไปใน Westworld ตอนไล่ล่าหาเขาวงกตและช่วงวัยเด็กแถมจิมด้วยให้อีกคน ชายชุดดำในช่วงเวลาปัจจุบันเหวอไปแล้วครับกลายเป็นว่าทุกคนได้ปรึกษากันโดยมีจิมเป็นกรรมการแต่โดยนิสัยของเขาแล้วออกแนวทะเลาะกันเองมากกว่าตรงนี้ผมขอสรุปรวบยอดไปเลยครับจะได้ไม่งงพวกเขามีจุดประสงค์มีข้ออ้างที่ต่างกันแต่ส่วนที่เหมือนกันทุกช่วงเวลาคือความหยิ่งผยองนิสัยความดิบเถื่อนไม่ยอมคนไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นครับชายชุดดำเอาเรื่องมาตั้งแต่เด็กเขาโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อก็เลยเล่นซะแขนหักฟันหลุดไป3ซี่ ใช่ครับเขาเถื่อนมาตั้งแต่เกิดโทษช่วงเวลาไหนไม่ได้เลย และเขาก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเล่นซัดจนเรียบจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเถียงกัน ซีรีส์ Westworld ออกแนวไซไฟปรัชญาครับแนวคิดต่างๆมักจะถูกนำเสนอผ่านคำพูดและการกระทำในส่วนของชายชุดดำหลังจากที่ได้ปลดปล่อยเต็มข้อเขาก็เริ่มเข้าใจตลอดชีวิตเขาเจออะไรมาเยอะแต่มันไม่ได้สำคัญเลยไม่ว่าช่วงเวลานั้นเขาจะทำตัวเลวแค่ไหนแค่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีก็พอแล้วนี่แหละชายชุดดำคนที่ตรรกะทำอะไรเขาไม่ได้ และเหมือนว่าชายชุดดำจะได้กลับสู่เกมเร็วกว่าที่คิดจำพิกัดที่มาตินเคยบอกกับเบอร์นาร์ดได้ไหมครับมันพาเขามาเจอกับชายชุดดำอีกครั้งแต่เพราะอะไรทำไมโดโลเลสถึงอยากให้สองคนนี้มาเจอกันไว้ค่อยมาหาคำตอบ อีกคนที่พลาดไปไม่ได้ก็คือหญิงสาวผู้โกรธแค้นสายการผลิตของเดลอสสร้างเมฟขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะตามหาโดโลเลส และปิดท้ายตอนนี้กันที่ชาลอตอย่างที่บอกครับโดโลเลสอยู่ในร่างชาลอตมานานเธอก็เลยโดนความรู้สึกของตัวจริงกัดกินชาลอตตัวปลอมทำใจทิ้งครอบครัวไปไม่ได้เธอวนกลับมารับสามีกับลูกแต่ทุกอย่างมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คาดฝันขับออกไปได้ไม่ไกลก็บึ้ม ทั้งหมดเป็นฝีมือของเซอร์ลัก เขามองเห็นจุดอ่อนของชาลอตส่วนครอบครัวของเธอที่เป็นมนุษย์ไม่อาจทนต่อแรงระเบิดได้ มีเพียงชาลอตเท่านั้นที่คลานออกมาในสภาพยับเยิน เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน นี่คือก้าวแรกของการปฏิวัติ ในเมื่อรีโฮโบมสามารถกำหนดชะตามนุษย์ได้ ก็ทำให้มันวุ่นวายสักกระจบ และพอเหล่ามนุษย์ได้เห็นอนาคตตัวเอง ความโกลาหลก็ตามมา บางคนยินดีกับความสำเร็จ บางคนลุกขึ้นสู้ เพราะไม่อยากเจอจุดจบที่เลวร้าย หรือบางคนก็เลือกจบชีวิตตัวเอง ส่วนอีกตอนจะเป็นการโต้กลับของเซอร์ลัก เขาเดาว่าโดโลเลสจะสร้างกองทัพหุ่น ก็เลยเร่งซื้อบริษัทเดลอส โดยการทำให้ผู้ถือหุ้นหายไป จากนั้นก็สั่งทำลายทุกอย่าง โชคดีครับที่โดโลเลสไหวตัวทัน เธอฝากให้ชาร์ลอตไปขโมยวิธีการสร้างหุ่นมาจากเดลอส ชาร์ลอตทำสำเร็จ แต่เรื่องส่วนตัวดูจะจบไม่สวยนัก และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี